แตกกอเต็มกระถางเลยค่ะ เคล็ดลับความงามง่ายๆนะคะ โอ้ สวยมากเลย ขี้วัวทั้งนั้นเลย เคล็ดลับง่ายๆเนาะค่ะ สีก็งาม ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้วัว ทำให้บอนสีสีสวย แตกกอเต็มกระถางเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายเก๋มีเคล็ดลับความสวยงามของบอนสีมาฝากนะคะ นี่ค่ะ ฮกหลง แตกกอ สวยงามเลยค่ะ พุ่มใหญ่กองาม กัดสีสวยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกง่ายๆเลยนะคะ สวยงามทุกต้นทุกกระถางเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเนาะ เพิ่นใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ปุ๋ยคอก หรือว่าขี้งัว นี่ค่ะ แต่ละกระถาง ฟอร์มสวยมากเลย สวยจริงๆค่ะ แตกกอ มีปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยละลายช้า ฝีมือดีขนาดค่ะ คนปลูก เต็มกระถางเลยค่ะนี่ มันจะใส่ทุกเดือนนะคะ ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้งัวนี่ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แข็งแรงนำ ทำให้บอนแข็งแรงด้วย สีสวยด้วยค่ะ